สวัสดีครับผมนี้ผมชื่อเดชกับเซกายครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูจากอนิเมะเรื่องนั้นในช่วงสามตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดเด่นมีจุดที่ดีมีจุดที่น่าสนใจอย่างไรบ้างโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการรีวิวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังดูนะครับผม โอเควันนี้เราอยู่กับอนิเมะในซีซั่น Fall สองพันยี่สิบ อีกแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้เป็นเรื่องที่เก้าแล้วนะครับผมอ่าเลยผมจะบอกไว้ก่อนแล้วว่าอนิเมะในซีซั่น Fall นี้จะจบในอนิเมะเรื่องที่สิบสองนะครับผมก็ฉะนั้นอีกสามเรื่องเท่านั้นที่เราจะมาจบซีรีส์สามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะในซีซั่น Fall นะครับผมว่าจะจบเดือนพฤศจิกายนพอดีในช่วงต้นเดือนนะครับผมก็กำลังจะจบไปแล้วนะสำหรับซีซั่น Fall ในช่วงความรู้สึกหลังดูนะครับผมแล้วก็จะมีการรีวิวกันนะผมเพราะว่าในช่วงนี้ผมจะเริ่มกลับมาไลฟ์รีวิวแล้วเพราะว่าจะเริ่มมีเวลาในการทำไลฟ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นอ่ะใครอยากดูรีวิวอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์กับ Fall ก็อย่ารอรอกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นแล้วนะครับผมโอเคอนิเมะในซีซั่น Fall สองพันยี่สิบเรื่องที่เก้านี้เป็นอนิเมะจากค่าย Studio Patriot นะผมเป็นเมะ original จากผู้สร้างคนเขียนบทดันกันรปะนะผมแต่ไม่ใช่ผู้สร้างนะไม่ใช่คนในผู้กำกับนะคนเขียนบทดันกันรปะสามครับผมนั่นก็คือ Akudama Drive ครับผม Akudama Drive เป็นอนิเมะ original จาก Studio Patriot นะผมผู้กำกับก็คือผู้กำกับองมิโอจิ Persona สี่ คิโนะ Digimon Adventure ภาคล่าสุดนะครับผมนะครับแล้วก็ Akudama Drive ส่วนคนเขียนบทคนเขียนบทอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นคนเขียนบทที่น่าสนใจมากเพราะว่าเคยเขียนบทกักโคกุราชิหรือไอโรงเรียนของเราน่าอยู่นะครับผมแล้วก็ดันกันรปะสามทั้งมิลาเฮนและก็เซซุโบนะครับผมแล้วก็ Astronaut in Space ครับผมเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะสำหรับ Astronaut in Space นะผมแนวอวกาศที่ผมก็แนะนำจริงในสำหรับปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องล่าสุดอย่าง Akudama Drive นะครับผมโอเคความรู้สึกก่อนดูนะคือผมอะตอนที่ประกาศอนิเมะเรื่องนี้มาผมค่อนข้างที่จะสนใจเพราะว่าในตัวของผู้กำกับอะคือคนเอาง่ายคือผู้กำกับยังไงก็ผมก็ดูเพราะผู้กำกับเดียวกันกับคิโนโนซาบิอะคิโนโนซาบิอะผมจะดูผมจะไม่พลาดได้ไงเพราะผู้กำกับเดียวกันยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วป่ะแล้วก็คนเขียนบทผมก็สนใจคนเขียนบทเพราะว่าคนเคยเขียนบท Astronaut in Space เคยเขียนบทโดยการประสานทั้งมิไลเฮนและซาซูโบเพราะฉะนั้นผมเลยสนใจตั้งแต่ตอนนั้นที่เห็นแต่พอ trailer ออกมาเฮ้ย Studio Pierrot นี่เคยทำอนิเมะแบบงานภาพสไตล์อย่างนี้ป่าวะคือหลังจากหลายปีที่ผ่านมาผมไม่เคยเห็นงานภาพสไตล์ไอของ Studio Pierrot ที่ไม่ได้ทำมาก่อนแล้วนะคือผมใน trailer แล้วผมก็น่าสนใจผมสนใจตั้งแต่แรกเห็นแล้วอะคือแบบเฮ้ยผมสนใจเนี่ยผมดู trailer มาแบบว่าเฮ้ยเป็นไงกูต้องรอดูอะเอาจริงแล้วผมอะคาดหวังคาดหวังให้ออกมาดีนะเพราะว่า เอาตรงอะเมะ original อะ สิ่งที่จะชูโรงให้มากที่สุดคือบท ถ้าเมะ original บทไม่ดีแม่งแย่ ถ้าเมะ original บทแม่งดีเนื้อเรื่องแม่งสุดยอดสุดยอดมาก เมะ original หลายๆเรื่องเคยสุดยอดมาแล้วนะผมหลายๆเรื่องเลยเคยสุดยอดมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เคยลองหาดูได้สำหรับเมะ original ที่ หลายๆหลายๆเรื่องเมะ original หลายๆเรื่องที่ดีๆมีเยอะนะครับผมโอเค เอาละความรู้สึกหลังดูครับผม Akudama Drive โคตรมัน โคตรมันจริงๆ ไอไอที่ผมบอกว่าโคตรมันอะเย็ดเข้อะคือมันผมต้องร้องว่าเย็ดเข้ คือมันทำให้ผมรำลึกถึงบรรยากาศที่ผมเคยดู Drifter เมื่อสมัยก่อนอะสมัยตอนนั้นสองพันสิบหกป่ะเออสองพันสิบหกสองพันสิบเจ็ดอะคือสมัยนั้นอะคือดู Drifter คือแบบโคตรมันคือดู Drifter ผมนึกถึงบรรยากาศนะตอนนั้นเลย Drifter อะนึกถึงบรรยากาศดอนการะปาสามที่ผมแบบรู้สึกไฮรู้สึกแบบตื่นเต้นรู้สึกมันอะ บรรยากาศสามมีไอมิไรเงี้ยเซนส์โบเห็นสนุกมากนะผมผมแนะนำ นึกถึง Drifter อะผมนึกถึง Drifter ความบ้าๆบอๆมันอะไรต่างๆอะอากูไดเมอร์มีความนำเสนอในเธอมันแบบอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่า มันไม่ได้เพียงแค่ความมันและความสนุกอย่างเดียวกรณีเดียวกับ Drifter เลย คือเนื้อเรื่องที่ลุ่มลึกหรือกระชับเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายก็คือมันมีเนื้อเรื่องที่มีความเป็นมาอะไรต่างๆแต่มีแต่มันทำกำกับมาได้โคตรมัน มันจริงๆมันจริงแค่สามตอนแรกนะจริงๆแล้วผมยังไม่ได้ดูตอนที่สี่ด้วยตอนที่สี่มาแล้วนะมาวันนี้มั้งและผมได้ดูแค่สามตอนแรกแต่ตอนที่สี่ยังไม่ดูแต่ผมบอกเลยว่าสามตอนแรกอือหือโคตรมัน คือคือมันอะแต่ผมก็มีความรู้สึกกังวลแบบว่าไอ้เก้าตอนไอ้แค่ไอ้เก้าตอนที่เหลือตอนที่สี่มาแล้วตอนที่สี่น่าจะดีไอ้เก้าตอนที่เหลือเนี่ยไอ้แปดตอนที่เหลือเนี่ย ผมกลัวว่า มันอาจจะแปลกแต่ผมก็ไว้ใจทั้งผู้กำกับและคนเขียนบทผู้กำกับไอ้ทารอยสเปคคงไม่ทำอะไรให้ผิดพลาดแน่ผมผมรับประกันอะผมมั่นใจอะผมพยายามมั่นใจอยู่ว่าอีแปดตอนที่เหลือมันน่าอาจทำอะไรให้มันดีแน่ๆ ถ้าทำดีจริงนะตั้งแต่ต้นยันจบอะ แม่ง The Best Original อะ The Best Make Original อะที่มันแบบ Best Original ปีสองพันยี่สิบอะผมให้เลยนะห้ามห้ามทำออกมาดีอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงอะไรต่างๆมากมายที่เราบอกกันแต่ว่าเราจะพูดถึงด้านของ Animation กับ sound ประกอบก่อนก่อนเข้าสู่ด้านของเนื้อเรื่องของ character นะผมในด้านของ Animation นะให้ผมได้ดูตัวของตัวของ Character Design หรือตัวของแบบ ตัว Character Design เคยดีไซน์ character ตัวของ Diver Gate หรือตัวของไอ้มา มาโฮโชโจไออาสึกะมาโฮโชโจอาสึกะที่เคยทำเมื่อปีสองพันสิบเก้าอ่ะ คือตอนนั้นในช่วง Character Design เคยทำผลงานลง Madhouse ด้วยนะไอเรื่องนึงที่มันแบบดีๆมากอ่ะคือเรื่องของการดีไซน์อ่ะเราดูไอตัวของ มาโฮโชโจอาสึกะอ่ะ ผมก็รู้สึกแบบเอ้ยชอบ Character Design Character Design มันดูสวยมันดูแบบมีเสน่ห์แบบแบบนั้นแต่คาแรคไออากุมาไอ Akudama Drive เนี่ย Character design มันไม่มี character design ตัวไหนรู้สึกแบบ edgy อ่ะ มันรู้สึกแบบเฮ้ยเป็นตัวละครที่คิ้นมันเป็นตัวละครที่อะไรต่างๆอ่ะ มันเป็นตัวละครที่ทุกตัวละครแม่งมีความเท่นี่แม่งแตกต่างกัน และแม่งโคตรเท่ ตั้งแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราพูดกันตั้งแต่ตัวละคร อันนี้พูดถึงด้าน character รวมเลยเรารู้ character แล้ว character แม้กระทั่งตัวของ นางเอกของเราคนธรรมดาอย่างเราอ่ะนางเอกเราอ่ะยังยังเท่ยังน่ารักยังดูมีสไตล์อ่ะตัวละครนางเอกเรื่องนี้น่ารักมากครับผมเป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาเป็นตัวเลยแต่ผมจะเรียกในลักษณะนามที่เขาเรียกกันก็คือนักต้มตุ๋นนะครับผมนักต้มตุ๋นเราอ่านักต้มตุ๋นที่เป็นนางเอกน่ารักครับผมแล้วก็ตัวละครอย่างนักสงสารส่งของนักสู้แฮกเกอร์หมอโหดกุ้ยฆาตกร อันนี้ผมบอกเลยว่าไอตัวของ Akudama Driver เนี่ย ไม่มีชื่อตัวละครอย่างเป็นทางการนะผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าไออีกเก้าตอนที่เหลือแล้วผมจะนับตอนที่สี่ด้วยเพราะตอนที่สี่ผมยังไม่ดูอีกเก้าตอนที่เหลือเนี่ยผมไม่รู้กันว่าจะมีการเปิดเผย character ตัวละครอะไรหรือเปล่าแต่ผมจะดูจากลักษณะอะไรต่างๆอ่ะผมว่าน่าจะไม่เปิดเผยเพราะว่าน่าจะมีแค่ชื่อที่มันเป็นเรียก character มันนะว่าน้ำต้นตุนเอ่ยสงสารนักสู้แฮกเกอร์อะไรต่างๆแต่ผมบอกเลยว่าทุกตัวละครที่ผมพูดมาแม้กระทั่งไอ้กลุ่มตำรวจนั้นอ่ะ แม่งยังเท่เท่ทุกตัวละครที่เป๋งตัวละครบางตัวละครแม่งสวยมีเสน่ห์อย่างเช่นตัวละครหมอตัวละครแบบนักต้มตุ๋นเรานางเอกเราอะ แม่งก็สวยแม่งก็มีเสน่ห์ตัวของหมอแม่งก็เซ็กซี่ แม่งมีเสน่ห์แม่งก็เท่คือ ผมยอมรับเลยอะผู้ผู้กำกับหรือคนเขียนบทอะ ทำให้ character design มันดูแบบ เรานึกถึงดอนการะปะ character design คือดอนการะปะคนเขียนบทน่าจะนำเสนอว่าให้สร้าง character design ให้เหมือนกับดอนการะปะ ซึ่งบอกเลยว่า character design ดอนการะปะเป็น character design ที่มันดูดีและมีเสน่ห์แต่มันมีบางตัวละครที่ดูคิ้นสร้างมาแล้วมันดูปัญญาอ่อนอะแต่เรื่องนี้ Akudama Drive อะ สร้างเอามายังไงให้แม่งแม่งมึงดูคิ้นได้แม่งสุดยอด ดูตัวตัวละครมีเสน่ห์แหละแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงปมตัวละครนะครับผม มีเสน่ห์ใช่ไหม และก็มาพูดถึงด้านของ Art Animation ดีถึงแม้อาจจะมีการใช้ ซี จี ที ดี ซี จี ที่มันเอามาใช้ในฉากต่อสู้อะไรก็ตามแต่ ที ดี ซี จี มันดูสวย มันดูเนียนมันดูเนียบผมไม่รู้ก่อนว่าเอา Studio Orange มาช่วยทำหรือเปล่าแต่ผมว่าณตอนเนี้ยสามตอนแรกเนี่ยงาน ที ซี จี เรื่องนี้โอเคไอ ที ซี จี จะมีฉากต่อสู้พวกหุ่นยนต์อะไรต่างๆอ่ะ เฮ้ยโอเคผมชอบ background art art style สุด คือแม่งเป็น art style ที่ผมแบบมองในเราดูในบรรยากาศเมือง background อะไรต่างๆแม่งคือ steampunk steampunk ในยุคที่แบบว่ามันยุคเป็นเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากๆอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงด้านของเรื่อง character อ่ะแต่ผมมองถึงบรรยากาศอ่ะ ถ้าพูดถึงในปีนี้นะ ปีนี้โดโรเฮนโดโรอ่ะสู้โดโรเฮนโดโรได้เลยเรื่อง art style อ่ะ art style กับไอไอ background art อ่ะสู้กันได้เลยเพราะว่ามันโทนเดียวกัน steampunk นู่นก็ steampunk เหมือนกันผมโคตรชอบอย่างสวย งานโทนบรรยากาศของงานในเมืองว่าเรื่องเนี้ยสวยมาก คือ ตอนนี้มีอะไรให้ชมเยอะแยะเลย Akudama Drive อะแต่ผมไม่รู้กันว่า หลังจากไอ้เก้าตอนที่เหลือเนี่ยคำชมของผมนะตอนนี้ยังอยู่ไหม <laughs> แต่ผมจะลองดูกันนะครับผม สวย สวยมากสวยยังพูดเลยว่าสวย เท่ steampunk อะงาน steampunk อะเท่ งาน sound ประกอบเจนอนสแท็กเพลงเปิดเพลงปิดอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเพลงเปิดเพลงปิดเพลงเปิดมันเพลงปิดก็โอเคอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องของงานภาพมันต้องพูดงานภาคไอตัวของนักสงสารเนี่ยอันนี้ จำเสียงคุณคุณได้นะนักพากย์เดียวกันกับไอตัวของไอนานาพุกากิลแหวงมาเสียงเหมือนกันเด้เลยใช่ไหมเดี๋ยวผมลองสืบดูก่อนไอคลิปจบนะ แต่น่าจะใช่แหละ ในเรื่องของ sound ประกอบ เฮ้ย sound ประกอบชอบ ผมผมฟัง sound สามตอนแรกอะ sound ประกอบมันเข้ากับฉากว่ะ sound ประกอบมันเข้ากับโทน sound ประกอบมันเข้ากับฉากไม่มี sound ประกอบที่มันแบบ เอาง่ายไม่ไม่มี sound ประกอบที่มันเหมือนรู้สึกเหมือนซามาโนะที่มันต้องอลังการงานไองานที่มันดูอะไรขนาดนั้นแต่เป็น sound ประกอบที่มันบรรยากาศที่มันเข้ากับฉากเข้ากับโทนความเป็น steampunk ซึ่งผมชอบ ถ้าสมมติแบบ ฮิโรกิซามาโนะมาทำ sound ประกอบเรื่องนี้จริงอะ แล้วทำประกอบเป็น sound ประกอบเป็นแนว steampunk ได้อะโคตรโหดนะ <laughs> แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าซามาโนะได้ทำเปล่าน่าจะไม่ได้ทำแต่ผมบอกเลยว่า sound ประกอบของเรื่องเนี้ยเนี่ยเข้ากับโทน steampunk ได้ดีนะผมโอเคเข้าสู่ช่วงหลักแล้ว character กับ story story มันนะตอนนี้จะไม่มีอะไรมากแต่ว่า story ของมันอะมันเป็น story ที่เราดูแล้วเข้าใจง่ายเว้ยคือเราเปิดมาตอนแรกใช่ไหมเปิดมาตอนแรกมันยังไม่คุมโทนเลยมากเปิดมาเรามาดูของตัวของนางเอกเว้ยเรามาเห็นตัวนางเอกว่าเฮ้ยในชีวิตของเมืองเนี้ยในเมืองเนี้ยมันมีอะไรมันมีกฎหมายมันมีการชนชั้นมันมีอะไรต่างซึ่งในสามตอนแรกเนี่ยเท่าที่ผมมองเห็นมานะ เรื่องของบรรยากาศหรือเรื่องของการสะท้อนอะไรบางอย่างอ่ะ มันโผล่มาแล้วในช่วงตอนที่สองตอนที่สามโผล่มาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เรื่องของการชนชั้นเรื่องของสภาพสังคมเรื่องของอะไรต่างซึ่งเรื่องนี้พยายามสะท้อนเรื่องของการแบ่งชนชั้นเรื่องของ การแบบว่าชนชั้นแรงงานชนชั้นเรื่องนี้กลายเป็นฆาตกรชนชั้นอะไรต่างซึ่งมันมีการสะท้อนสังคมเรื่องของ character เรื่องของอะไรต่างที่นำเสนอมาได้ดี ซึ่งถามว่า Akudama Drive ที่ผมเห็นก็คือการนำนำสะท้อนสังคมในโทนของมัน และอย่างที่สองคือ การสะท้อนเรื่องของความคิดของแต่ละคนด้วย เราอาจจะมองไอ้คนในโลกนั้นอาจจะมองว่าตัวของอากูไดมะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลืมพูดไป ฆาตกรพวกนี้จะเรียกว่านักโทษพวกเนี้ยจะเรียกว่าอากูดามะนะครับผมเพราะฉะนั้นอากูดามะเนี่ยคือชื่อของกลุ่มที่เป็นนักโทษอะไรต่างๆนะผมจะเรียกทุกคนเลยว่าอากูดามะนะครับผม คือเราจะดูว่ากลุ่มอากูดามะที่ตัวของนางเอกอยู่อ่ะเขาบอกว่านางเอกเนี่ยเข้าไปพบกับอากูดามะนะแต่ว่านางเอกเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นคนธรรมดาเลยชื่อของ character นางก็คือคนธรรมดาเลยก็ชื่อของ character นางนะแต่ว่าผมจะเรียกนางว่านักต้มตุ๋นเพราะว่าคนในกลุ่มของอากูดามะเนี่ย เรียกนะผมคือ ตัวของนางเอกอะไม่ได้มีพลังอะไรมากเป็นแค่นักเป็นแค่นักตรวจที่เขาเรียกกันแต่ตัวของนางเราได้เห็นว่าตัวของอากุนามะที่อยู่ในเนี่ย มันก็ไม่ได้เลวร้ายว่ะ มันไม่ได้ร้ายทุกคนอะมันมี มันเป็นในกลุ่มที่เราเห็นมองว่าเฮ้ยอากุนามะพวกนี้ไม่ได้เลวร้ายนะเว้ยถึงแม้มันจะมีไอ้ตามบางตัวละครที่มันดูโหดเหี้ยมเช่นตัวละครนักสู้ตัวละครหมอ กุ้ยฆาตกรเนี่ยฆาตกรโหดสุดเพราะว่าฆาตกรเนี่ยอันนี้พูดถึงด้านตัวฆาตกรนะตัวของฆาตกรเนี่ยนักโทษคือจำคุกโหดสุดแต่เราเห็นเรามองว่า เฮ้ย คนพวกนี้มันไม่ได้แบบโตคำตัวโหดร้ายทำตัวเดียวสามโหดสัตว์อะไรขนาดนั้นอะแต่เรามองถึงแบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ พวกเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรเนี่ยเขาเป็นคนดีด้วยซ้ำบางบางช่วงอะ ตัวของฆาตกรถึงแม้จะฆ่าคนมาอะไรก็ตามแต่เขาก็ฆ่าคนโดยมีเหตุผลของเขาเขามีอะไรต่างถึงแม้เขาจะมีความบ้าอะไรต่างแต่นางเอกอะเราเราเห็นกับตัวนางเอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวฆาตกรมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะเว้ยตัวละครอื่นมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะ คือเรื่องนี้นำเสนอเรื่องของมุมมองของตัวละครและการสะท้อนสังคมบางอย่างแต่เราได้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื้อเรื่องที่มันซับไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายแต่ลุ่มลึก ลุ่มลึก เข้าใจง่ายแต่ลุ่มลึกมันคำเป็นมันเป็นคำพูดที่เข้ากันไม่ได้แต่มันเข้ากับได้เพราะว่าเรื่องนี้ทำมาแล้ว ไม่รู้กันอีกเก้าตอนที่เหลือจะเป็นไงแต่สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริง โอเคเราพูดถึงด้านของ character อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องนะ เรื่องนี้ตัวหลักจริงๆมีแค่ทุกตัวละครอะที่โผล่มาใน Akudama Drive ที่เป็น main หลักทั้งหมดอะ main หลักทั้งหมดก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดแปดตัวละครแปดตัวละครนี้ก็คือแบบตัวของนางเอกหนึ่งนักสืบสารสองนักสู้สามแฮกเกอร์สี่หมอโหดห้ากุยหกฆาตกรเจ็ดเจ็ดตัวละครขอโทษทีเจ็ดตัวละคร แต่มีตัวละครหนึ่งก็คือตัวละครแมวดำผมนับเป็นตัวละครที่แปดแล้วกันแล้วก็ตัวละครเสริมอะไรอื่นซึ่งเราจะมีความเกี่ยวข้องอะไรก็ตามนะครับผมเดี๋ยวเกี่ยวข้องในอนาคตได้แหละ ผมบอกเลยนะ ในเรื่องของ character อะไรต่างๆอ่ะไอเรื่องของปมอ่ะอาจจะมีปมใน ยังไม่ได้เท่าไหร่แต่เราณตอนเนี้ย เรามองถึง ปมของตัวนางเอกที่ผมพูดไปด้าน story จำได้ไหมว่าเราจะดู character อะไรต่างๆเนี่ย เราต้องดูถึง เอกลักษณ์ของมันเสน่ห์ของมันและปมของมัน ปมทั้งหกตัวละครที่เหลือเนี่ยยังไม่มีปมอะไรเยอะแต่ตัวของนางเอกอะ ถ้าใครสังเกตคือตัวของนางเอกมันเคยมีปมที่ทำไอเรื่องของทำงานที่มันแบบชีวิตมันมันไม่ค่อยมีมากอะทำงานไปวันๆแบบว่ามีการสะท้อนเรื่องของแบบว่า สภาพ การทำงานอะไรต่างๆที่มันเป็นสะท้อนเรื่องของแบบว่า แบบว่าเอ้ยสังคมมันอะไรเลวร้ายอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ยคือมันมีการสะท้อนบางอย่างที่ตัวนางเอกได้พูดมาและนำเสนอมาแต่ เสน่ห์ของตัวละครนั้นก็คือความคิดของแต่ละตัวละครน่ะ เราก็มองว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายตัวของนางเอกอะถึงแม้ตัวของนางเอกจะแบบเอ้ยกูไม่อยากเข้าร่วมอะไรมากขนาดนั้นคือแบบทำไมฉันต้องมาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้แต่พอพอพอไปพอมาตัวของนางเอกก็มีสิ่งที่ต้องการเหมือนกัน สิ่งที่ต้องการเหมือนใครหลายๆคนเลย คือ ตัวของนางเอกอะ ห้ามมาขนาดนี้แล้วเว้ย ตัวของนางเอกไงก็ต้องเข้าร่วม ถึงแม้จะมีไอ้ปลอกคอนรกเนี่ยที่มันกดแล้วระเบิดอะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นการหลอกเราหรือมันจะเป็นของจริง อาจจะเป็นของจริงหรือของปลอมก็ได้แต่สิ่งที่นางเอกเห็นน่ะ นางเอกกำลังจะเปลี่ยนความคิดตัวเองไว้ที่เราเห็นอะเสน่ห์ของตัวเนี้ยสามตอนแรกเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวละครอื่นจะเป็นไงแต่เสน่ห์ตอนเนี้ยของนางเอกอะ นางเอกกำลังเปลี่ยนไปคือนางเอกอะ คือผมรู้ว่านางเอกมันเบื่อกับสภาพที่แบบการทำงานของตัวเองเบื่อแบบชีวิตของตัวเองอะเลยมา ตัดสินใจที่จะทำแบบนี้ เอาจริงอะตัวของนางเอกมันมาเจออะไรเหตุการณ์อะไรแบบนี้คือยอมตายไปดีกว่าอะไรเงี้ยแต่นางเอกอะตัดสินใจที่อยากจะทำสิ่งแบบนี้เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือ อยากจะทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้ และฐานะที่ตัวเอกตอนนี้เป็นนักต้มตุ๋นแล้ว สิ่งที่นางเอกจะทำในอนาคตคืออะไรล่ะ แต่ไอ้เรื่องนี้มีการสะท้อนสังคมของเจ็ดตัวละครเหมือนกันนะก็คือ ทั้งหมดอะทำเพื่อเงิน งานถึงแม้งานจะโหดงานจะเหี้ยมแค่ไหนอะ เงินอะเป็นสิ่งสำคัญเว้ย เงินเป็นสิ่งสำคัญอะ ถึงแม้ในเรื่องเนี้ยนำเสนอเรื่องของไอกุดามะเนี่ยไอพวกอากุดามะเนี่ย มันจะไปเจอภารกิจโหดๆอะแต่เอาจริงอะมันไม่ยอมมันไม่เอาก็ได้ แต่สิ่งที่มันเนี่ยต้องการอะคือเงิน เงินมันเยอะมาก พันล้านเยนนะ เป็นใครจะปฏิเสธลงอะ เป็นผมก็ไม่ปฏิเสธถึงแม้ผมจะไม่มีพลังมากแต่ผมก็มีความคิดผมก็ทำ ปฏิเสธไม่ลงถึงแม้งานไม่จะโหดมากงานที่ไม่มีอกูมากูดามะที่สามารถผ่านไปได้ แต่เราก็อยากทำว่ะเพื่อเงินอะตัวของนางเอกก็คิดอย่างนี้เชื่อผม ถึงแม้เราจะเห็นตัวของนางเอกมีความคิดที่แบบว่าแตกต่างจากชาวบ้านอะแต่ตัวนางเอกอะผมมีความคิดว่า ในใจนางเอกอะก็อยากได้เงิน เพราะนางเอกอยากจะใช้ชีวิตแบบว่า ออกจากสังคมนี้สักทีไอ้จริงเรื่องนี้นำเสนอโทนออกมาในด้านของการสะท้อนสังคมคือเรามองว่าทั้งเจ็ดตัวละครเนี้ย เจ็ดไอในกลุ่มอดูรามะเนี่ย ต้องการที่จะออกจากที่นี่ทุกคนแหละ ในความคิดของแต่ละคนแหละถึงแม้ตัวของนักสู้จะมีแบบว่ากูอยากนำมาชกอย่างเดียวตัวของหมอตัวของกุ้ยจะไม่มีอะไรมากตัวของกุ้ยกับตัวของ นางเอกเราไม่ได้มีพลังเลยนะ แต่ผมรู้ว่า ทุกตัวละครอ่ะมันอยากออกจากที่นี่ อยากไปใช้ชีวิตที่มันดีๆอยากไปใช้ชีวิตที่มันแบบว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะ คือเราเห็นในตัวของไอมีคำพูดหนึ่งของตัวแฮกเกอร์อ่ะซึ่งเป็นการแบบว่ารู้ของปมตัวละครว่าตัวแฮกเกอร์มันไม่อยากอยู่เมืองนี้ว่ามันอยากออกจะไปมันอยากออกไปโลกที่มันดูแบบชนชั้นดีกว่านี้ไม่เป็นโลกที่มันแบบอยู่ในเมืองที่มันโหดร้ายอยู่ในโซนที่มันแบบโหดร้ายที่มีแต่ฆาตกรแบบ ฆาตกรโผล่มาทุกวันทุกวันทุกวันมีการแบบสะท้อนอะไรต่างๆอ่ะซึ่งตัวแฮกเกอร์เราก็รู้แล้วว่าตัวแฮกเกอร์อ่ะ มันต้องการอะไร ตัวของ นักสงสารต้องการอะไร มันยังมีบางตัวละครอย่างเช่นตัวของนักสู้กุ้ยฆาตกร หมออะไรต่างๆที่ยังไม่รู้ว่าเป้าหมายของพวกเขาจริงๆในอนาคตอ่ะมันคืออะไรแม่หรือเป้าหมายต่างๆนี้คืออะไรแน่แต่สิ่งที่เราเห็นทุกคนอ่ะ คือทุกคนอ่ะทำงานนี้เพื่อเงิน ทำงานนี้เพื่ออยากออกจากที่นี่ ทำงานนี้เพื่ออยากจะลบ สิ่งที่ ตัวเองอ่ะ ไม่อยากทำแต่เรามาอยากทำอย่างเงี้ยเพื่อเงิน เพื่อชีวิตของตัวเองในอนาคตตัวนางเอกจริงๆก็คิดอย่างงี้ ที่จริงแล้วตัวนางเอกอะสร้างปมมันมาสร้าง character มาได้เก่งนะ ตัวนางเอกเก่งคือเรามองว่าตอนนี้ตัวของนางเอกเก่งเว้ยเพราะว่าถึงแม้จะเป็นคนธรรมดาแต่แม่งเป็นคนธรรมดาที่มีความคิดที่แม่งฉลาดชิบหายอะ มันเก่งผมไม่รู้กันว่านางเอกมีพลังจริงหรือเปล่า แต่หน้าสามตอนแรกเนี่ยเราเห็นถึงพลังบางอย่างของตัวนางเอกที่มันกำลังจะโผล่มาในอนาคตด้วย เดี๋ยวก็รู้กันนะครับผม โอเคเรื่อง character อะไรต่างๆอะถึงแม้อาจจะยังไม่มีปมอะไรที่มันดูแบบ เยอะอะไรขนาดนั้นคือมันมีปมแค่บางตัวละครที่มันยังไม่โผล่มาที่มันเยอะๆอะไรก็ตาม แต่ทุกตัวละครมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือความคิดของแต่ละตัวละครและ ลักษณะนิสัยตัวละครและ เอกลักษณ์ของตัวละครทุกตัวละครเท่มีเสน่ห์สวยโหดเท่หล่อน่ารัก มีหมดไม่มีตัวละครที่มันดูรู้สึก cringe ไม่มีบทพูดที่ดู cringe ไม่มีบทพูดที่ดู cliché ไม่มีบทพูดที่ดู edgy ไม่มีตัวละครที่ดู edgy มันเป็นมันมีแต่คำพูดและมีตัวละครที่ดูเท่ เนื้อเรื่องก็มีความไม่ซับซ้อนเล่าง่ายๆแต่เป็นความลุ่มลึก และชัดเจน นี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบในตัวของ Akudama Drive ในช่วงสามตอนแรกนะครับผมผมมั่นใจกับมันมากจริงๆและผมภาวนาว่าอีกเก้าตอนที่เหลือ ทำให้มันสุดยอดนะครับกราบครับผมพูดกับแอททารอสครับคนเขียนบทกาลปากครับกราบเลยครับทำดีๆนะครับสาธุ ผมชอบมากโอเค โอเคครับผมเรามาสรุปคะแนนของ Akudama Drive ครับผม Akudama Drive เป็น Mech Original แนวแอคชั่นไซไฟที่นำเสนอออกมาในโทนของการแบ่งสะท้อนสังคมเนื้อเรื่องที่ไม่ที่ไม่มีความซับซ้อนเล่าง่ายแต่ลุ่มลึกชัดเจน และสนุกมาก โคตรผมโคตรสนุก character มีความเท่ มีเสน่ห์ถึงแม้ปมของแต่ละตัวละครอาจจะเล่าได้ไม่หมดหรือยังอะไรต่างๆมากมาย แต่ผมบอกเลยว่า Akudama Drive เป็นอนิเมะ original ที่น่าติดตามมาก ให้ติดตามทุกตอน แล้วคุณจะรู้ว่าความสนุกโคตรๆที่ผมจะพูดมานั้น มันคืออะไรนะผมสำหรับ Akudama Drive คะแนนที่ผมจะให้นะตอนนี้เป็นคะแนนที่มากที่สุดของ Studio Four นะตอนนี้ครับแปดเต็มสิบครับผม เอาไปเลยครับให้ครับผม หายไปสองคะแนนคือเรื่องของเนื้อเรื่องที่ยังไม่มีอะไรมาก คือเนื้อเรื่องมันเล่าง่าย ชัดเจนแต่ลุ่มลึก แต่เนื้อเรื่องยังไม่มีอะไรเยอะในช่วงอีกเก้าตอนที่เหลือน่าจะมีเนื้อเรื่องที่มันมีมากขึ้น แล้วก็ ในหน้าของ character design ที่ยังพูดถึงปมหรือ character บางอย่างที่ยังพูดได้ไม่หมด แต่ผมบอกเลยว่าแปดเต็มสิบนะตอนนี้ โคตรดีครับผมแปดเต็มสิบนะตอนนี้เหมาะสมกับมัน และผมบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้โคตรสนุกและน่าติดตามมากติดตามอีก สิบสอง ตอนที่เหลือ เก้า ตอนที่เหลือ ติดตามไม่ได้นะผมสำหรับสตูดิโอนี้สตูดิโอพัชเชโอนี่พัฒนาขึ้นเยอะนะครับผม ให้ทำอย่างนี้ต่อไปนะพัชเชโอเน่ครับผม โอเคก็จบแล้วสำหรับ ความรู้สึกหลังดูกับรายการ สาม ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะ เรื่องที่ เก้า ของ Anime Season สี่ สองพันยี่สิบครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตครับผมขอฝากช่องของผม ไว้ในอ้อมอกของทุกคนนะผมขอบคุณที่ติดตามจริงๆจนถึงทุกวันนี้นะครับผมอีก สาม ตอนที่เหลือก็จะจบโปรเจกต์สามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะในซีซั่นสี่ สองพันยี่สิบนะผมขอบคุณมากจริงๆครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนพบกันใหม่กับ episode หน้าของสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมบ๊ายบายครับ